สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดมินก็จะพามาชมศูนย์สอบทฤษฎี ศูนย์สอบภาคใต้ที่ม.ทักษิณสงขลากันค่ะ
Let's go.
เมื่อเราขับมาจากทางฝั่งหาดใหญ่ก็จะมาเห็นป้ายม.ทักษิณนะคะ เราก็เลี้ยวเข้าไปทางด้านขวามือ ขับตรงไป เราก็จะเจอตรงวงเวียนตรงกลางนะคะ ซึ่งจะเห็นเด่นชัดมากค่ะ เมื่อเราเจอวงเวียนแล้วนะคะ ก็ให้เลี้ยวไปทางขวากันเลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นก็จะเห็นเป็นตึกนิติศาสตร์แล้วเราก็จะมองไปทางซ้ายมือเล็กน้อยเยื้องก็จะเห็นเป็นตึก 17 อาคารเรียนรวม 17 เลยนะคะ ซึ่งจะเห็นชัดแล้วก็ไปง่ายมาก นี่แหละค่ะ อาคารที่เราจะสอบกัน สะดวกมากเลยค่ะ